สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามา พาคุณผู้ชมมานี่ฮะ รีโนเวทกระบอกของซอเออร์หูใหม่นะครับคุณผู้ชมซึ่งว่าตอนนี้ มันยังไม่เรียบนะคุณผู้ชมเราจะมาขัดเพิ่มเติมฮะคุณผู้ชม นี่คือเราทำมาตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะฮะดู เป็นงานมือนะคุณผู้ชมก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เราจะมาขัด นะฮะท่านผู้ชมเก็บรายละเอียดนิดนึงนะ ดูครับผม ยังมีแบบหลุมบ้างนะฮะ ขรุขระบ้างมันยังไม่เรียบ เดี๋ยวจะนำมาขัดกัน กระดาษทรายที่ผมใช้นะจะเป็นกระดาษทรายม้วนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์60นะคุณผู้ชม เป็นสำหรับขัดไม้เลยขัดได้ดีมากเลยนะท่านผู้ชมกระดาษทรายม้วนนะตัวนี้เป็นเบอร์60ซึ่งจะหยาบนิดนึงนะฮะนี่ฮะ เบอร์60นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเบอร์100ก็จะเป็นเบอร์ที่ละเอียดขึ้นมาหน่อยนะฮะ นี่ กระดาษทรายม้วนนะฮะ ขัดไม้ได้ดีมากเลยนะครับผมละเอียดด้วยนะฮะ โอเค เนี่ยมันจะมีรูท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า มีรูเล็กๆอยู่บางจุดนะครับ เราก็จะใช้กาวในการหยอด ผมใช้เป็นกาวเบอร์105นะฮะท่านผู้ชม105นะครับ เป็นกาวที่ติดดีเป็นกาวร้อนนะท่านผู้ชมโอเค เศษไม้ที่ผมใช้เป็นเศษของผงธูปนะคุณผู้ชม นำมาขัดให้ละเอียด นี่ ตัวนี้จะเป็นผงธูปนะครับ ผงธูปนะนี่ ผงมันละเอียดดีใช้ได้ดีเลยนะครับผมโอเค ตัวนี้เป็นงานไม้ขนุนนะฮะท่านผู้ชมเนี่ย งานไม้ขนุนครับเสียงดีแน่นอน ขัดให้ได้ประมาณนี้ เรียบสวย จากนั้นก็จะลงไปด้วยกระดาษทรายละเอียดนะฮะ สวยงามมาก ผมจะลงเป็นสีดำนะคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะฮะนี่ สวยมาก ละเอียดนะฮะลื่นเลยนะคุณผู้ชม โอเค ส่วนตัวนี้ก็ขัดมาส่วนหนึ่งแล้ว เก็บเรียบร้อยนะตรงที่มีหลุมมีบ่อนะฮะ ขัดหยาบเสร็จแล้วเราก็ขัดละเอียดต่อนะฮะ ส่วนด้านในนิดหน่อยไม่เป็นไรเรียบร้อย ประมาณนี้นะฮะ ประกอบกันเลย ตัวนี้จะเป็นตัวใส่สายนะครับผม ก็จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้ สวยงามปรามแท้ปรามเหลื่อมนะฮะคุณผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับการรีโนเวทกระบอกซอเออร์หูนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถือว่าออกมาสวยงามใช้ได้ต่อไปเหลือแค่การลงสีดำก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับคุณผู้ชมนี่จะเป็นด้ามของเขานะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ขัดเรียบร้อยแล้วผมจะต่อแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ซอเออร์หูงานไม้ขนุนเสียงดีนะเดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนหนังนะคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นหนังตะกรวดนะฮะ เพราะหนังตะกรวดนี่จะให้เสียงที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับการ รีโนเวทกระบอกซอเออร์หูให้ดูดีและสวยกว่าเดิมนะเพิ่มเติมคือเราลงสีนะท่านผู้ชมโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ